Gee stars ตังตังนัฐรุจี พิธีกรสุดน่ารักจากรายการโคตรหลอนที่ประกบคู่ป๋องกพลนะครับ แน่นอนว่าสำหรับคลิปนี้นั้นแอดมินนะครับจะพาส่องอินสตาแกรมของตังตังนัฐรุจีนะครับพิธีกรสาวจากรายการโคตรหลอนนะครับไม่ว่าจะลุคไหนมุมไหนนะครับก็น่ารักละมุนเวอร์จนหนุ่มๆนะครับถามหาวาร์ปกันเป็นแถวเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนว่าตังตังนัฐรุจี วิศวนารถนะครับไอดอลสาวสุดน่ารักนะครับเจ้าของรอยยิ้มสดใสนะที่เคยผ่านงานวงการบันเทิงมาแล้วมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงละครหรือมิวสิกวิดีโอนะครับล่าสุดนะครับเธอนั้นได้รับบทเป็นพิธีกรหญิงนะครับรายการผีโคตรหลอนนะที่ประกบคู่กับเจ้าพ่อผีเมืองไทยนะครับอย่างป๋องกพลและเสนาหอยทางช่องโคตรคูลนะครับจนแฟนๆนะครับต่างหาวับกันเต็มช่องคอมเมนต์กันเลยทีเดียวนะครับ และแน่นอนว่าน้องตังๆนะครับมีความน่ารักและสดใสเป็นอย่างมากนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาดูความน่ารักของเธอกันนะครับ และแน่นอนว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากติดตามผลงานของเธอและไลฟ์สไตล์ของเธอให้ได้มากกว่านี้นะครับ แน่นอนว่าแอดมินนะครับจะขึ้น ไอ จี ของเธอไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดติดตามและให้กำลังใจเธอด้วยนะครับ ครับและสำหรับคลิปนี้ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับและสำหรับตอนนี้แอดมินคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย